คนที่มีความเชื่อมั่นย่อมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ขาดความเชื่อมั่น และความเชื่อมั่นที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดก็คือ ความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งไม่ได้เพียงหมายถึงการเชื่อมั่นว่าตัวเองมีคุณค่า ตัวเองมีศักยภาพมีความสามารถ และก็คู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ แต่ยังรวมถึงการเชื่อมั่นในความคิด ความเชื่อ และสัญชาตญาณของตัวเองในการที่จะทำสิ่งต่างๆและก็ตัดสินใจเรื่องต่างๆด้วย สัญชาตญาณที่เรากำลังกล่าวถึงนี้หมายถึงความรู้สึก ความรู้สึกที่มันอยู่ภายใต้จิตสำนึกส่วนลึกที่สุดของเรา อย่างเช่น ความรู้สึกอยากทำหรือไม่อยากทำบางสิ่งบางอย่าง ความรู้สึกว่าเราควรทำหรือไม่ควรทำบางสิ่งบางอย่าง ความรู้สึกว่าเราทำบางสิ่งได้หรือทำไม่ได้ ความรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะถูกต้องหรือผิดพลาด หรือความรู้สึกว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จหรือล้มเหลวนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือสัญชาตญาณมันคือความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุด มันชัดเจนที่สุดในจิตสำนึกของเราในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ก็ขึ้นอยู่ที่เราจะรับฟังหรือว่าไม่รับฟังนั่นเอง อยู่ที่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะยอมทำตามหรือไม่ยอมทำตามความรู้สึกนั้น ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนเราเนี่ยมักจะกลัวที่จะทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะสัญชาตญาณของคนเรานั้นมักจะขัดแย้งกับเหตุผล หรือสิ่งที่เราคิดหรือเชื่อในขณะนั้นนั่นเอง หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นเชื่อ สิ่งที่คนอื่นบอก หรือสิ่งที่คนอื่นแนะนำให้เรารู้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกครั้งที่เราจะต้องตัดสินใจในเรื่องใดก็ตาม เราย่อมต้องเลือก เราต้องเลือกระหว่างที่จะเชื่อและทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง หรือมองข้ามสัญชาตญาณของตัวเอง และก็ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดที่เราควรทำ จนกว่าเราจะลองทำ และจนกว่าผลลัพธ์นั้นจะเกิดขึ้น แต่เชื่อหรือไม่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง เรามักจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าเวลาที่เราไม่เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะสัญชาตญาณของเรานั้นเป็นจริงมากกว่าสิ่งอื่นใด บางครั้งไม่ว่าเราจะพยายามคิดและไตร่ตรองอย่างรอบคอบมากแค่ไหน ในการที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง ก็ยังไม่สำคัญเท่าสิ่งที่เรารู้สึก และบางครั้งความรู้สึกที่อยู่ในจิตสำนึกส่วนลึกที่สุดของเรา มันก็คือสิ่งที่ถูกต้องและแน่นอนอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าคุณลองถามคนที่ประสบความสำเร็จว่า เวลาที่พวกเขาลังเลที่จะตัดสินใจในบางเรื่อง พวกเขาจะเลือกอะไรระหว่างเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง หรือเลือกทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับสัญชาตญาณของตัวเอง พวกเขาจะตอบว่าแน่นอน พวกเขาจะตอบอย่างแน่นอนว่าพวกเขาจะเลือกอย่างแรก เพราะคนที่ประสบความสำเร็จได้เรียนรู้และก็ผ่านประสบการณ์มามากพอที่จะรู้ว่าสัญชาตญาณของเราคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด สัญชาตญาณของเราคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด และไม่ใช่เรื่องฉลาดที่เราจะมองข้ามมัน เพราะสุดท้ายแล้วการทำในสิ่งที่เรารู้สึกลังเล ไม่แน่ใจ หรือไม่เชื่อมั่นว่าควรทำ ถ้าเรารู้สึกลังเลหรือไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจว่าเราควรทำ มันมักจะลงเอยด้วยความผิดพลาดเสมอนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราต้องคิดเนี่ย ถ้าเราต้องคิด มันไม่ใช่แล้ว ถ้าเราต้องคิดนะ มันไม่ใช่แล้ว ดังนั้น เวลาที่คุณรู้สึกลังเลที่จะตัดสินใจทำหรือไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ถ้าสัญชาตญาณของคุณบอกว่าไม่ควรทำ ขอให้เชื่อว่ามันย่อมต้องมีเหตุผล และก็เชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึกมากกว่าสิ่งที่คุณคิด แต่ถ้าสัญชาตญาณของคุณบอกว่าควรทำ ไม่ว่าคุณจะกลัวแค่ไหน ก็ขอให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจลองทำ และก็รอดูผลลัพธ์ว่าคุณจะทำได้ดีหรือทำได้สำเร็จอย่างที่สัญชาตญาณของคุณบอกหรือไม่ นิสัยที่ นิสัยอย่างหนึ่งของคนประสบความสำเร็จที่ทำให้พวกเขานั้นแตกต่างจากคนทั่วไปก็คือการเชื่อ การเชื่อและไม่ลังเลที่จะทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง นั่นก็ทำให้พวกเขามักจะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว หนักแน่น และก็ถูกต้อง ถ้าคุณลองฝึกที่จะเลิกกลัวที่จะทำตามสัญชาตญาณของตัวเองจนกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวคุณได้ คุณก็จะพบว่าคุณเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้อย่างถูกต้องมากขึ้น และไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มันก็ย่อมนำไปสู่ความสำเร็จได้ง่าย คนที่ประสบความสำเร็จได้เรียนรู้และก็ผ่านประสบการณ์มามากพอที่จะรู้ว่าสัญชาตญาณของเราคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด สัญชาตญาณของเราคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด และก็ไม่ใช่เรื่องฉลาดที่เราต้องมองข้ามมัน คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าวิธีที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จก็คือเราต้องพร้อมที่จะทำทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ยาก สิ่งที่หนัก สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่เหมาะกับเรา หรือสิ่งที่เราไม่อยากทำ แต่ถ้าเรายอมทำมันเพื่อที่จะแลกกับเงิน แลกกับค่าตอบแทน แลกกับความก้าวหน้า หรือความสำเร็จ มันก็ยอมที่จะคุ้มค่า แต่ความจริงแล้วการพร้อมที่จะทำทุกสิ่งมันไม่ใช่หนทางสู่ความสำเร็จ และบางครั้งก็ยังเป็นหนทางสู่ความล้มเหลวอีกด้วย เพราะหนทางสู่ความสำเร็จมันไม่ใช่การพร้อมที่จะทำทุกสิ่งอย่างโง่เขลา แต่มันคือการเลือกทำบางสิ่งอย่างฉลาด คนที่ล้มเหลวมักจะใช้เวลาเป็นสิบสิบปีในการก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนัก ลาออกจากงานและก็เปลี่ยนงานใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า หรือต้องทนทำงานที่ไม่เคย ที่ไม่เคยและก็ไม่มีวันที่จะมีความก้าวหน้า ทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆไป และก็อาจจะตลอดชีวิตก็ได้ ก็เพราะว่า พวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ และในตลอดชีวิตที่ผ่านมามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง และไม่ใช่สิ่งที่คนประสบความสำเร็จเขาทำกัน คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนประเภทที่พร้อมยอมทำทุกสิ่ง แต่พวกเขาเลือกสิ่งที่พวกเขาจะทำและไม่ทำอย่างฉลาด ตัวอย่างเช่น ถ้าพวกเขาทำงานอยู่ในบริษัทหนึ่ง ถ้าพวกเขาได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ไม่มีโอกาสได้พัฒนาความสามารถของตัวเอง และก็ไม่ได้ช่วยให้ก้าวหน้าในงานที่ทำ พวกเขาจะไม่ทำ อย่างน้อยก็ไม่ยอมทนทำงานที่ซ้ำๆเดิมๆ และไม่มีคุณค่าแบบนั้นเป็นเวลาหลายปี หรือถ้าพวกเขาจะเลือกทำงานงานหนึ่ง งานที่พวกเขาไม่มีใจรัก ไม่มีพรสวรรค์ ไม่ได้ใช้ความสามารถ ไม่มีโอกาสได้พัฒนาความสามารถ ได้เงินเดือนน้อย ไม่มีโอกาสก้าวหน้า และไม่ใช่หนทางสู่ความสำเร็จในชีวิต งานลักษณะเหล่านี้ก็คืองานที่พวกเขาจะไม่มีวัน จะไม่มีวันเลือกทำ เพราะการทำงานในความหมายของคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่การยอมทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่การยอมทำอะไรก็ได้เพื่อเงิน หรือการมีชีวิตเพียงแค่อยู่รอด แต่มันคือการทำบางสิ่งบางอย่าง มันคือการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนา เพื่อความก้าวหน้า และเพื่อความสำเร็จ ดังนั้น งานที่ให้สิ่งเหล่านี้กับพวกเขาไม่ได้ จึงเป็นแค่สิ่งที่เสียเวลา และไม่ได้อยู่ในตัวเลือก หรือถ้าพวกเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จ พวกเขาจะไม่เลือกทำอะไรก็ได้ที่สามารถทำ เป็นไปได้ที่จะทำ มีโอกาสที่จะทำ หรือคนอื่นแนะนำให้ทำ แต่พวกเขาจะเลือกทำในสิ่งที่แน่ใจว่าคือสิ่งที่ใช่ คือสิ่งที่พวกเขานั้นมีพรสวรรค์ คือสิ่งที่พวกเขาอยากทำจริงๆ และก็คือสิ่งที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ ในขณะที่คนล้มเหลวกลัวว่า ถ้าพวกเขาไม่ทำทุกสิ่งที่ทำได้ พวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จกลับกลัวว่า ถ้าพวกเขาทำทุกสิ่งที่ทำได้ พวกเขาจะล้มเหลว ดังนั้นคุณจะต้องมองเห็นความแตกต่างของความคิดของคนสองประเภทนี้นะคะ และก็รู้ว่าการเลือกทำทุกสิ่งที่ไม่ใช่ และไม่ควรทำอย่างคนที่ล้มเหลว มันจะทำให้คุณนั้นเสียเวลามากแค่ไหน และการเลือกทำบางสิ่งที่ใช่ และควรทำอย่างคนที่ประสบความสำเร็จ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่า และก็เร็วขึ้น จงจำไว้นะคะว่า วิธีที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จก็คือ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะตอบว่าใช่ และตอบว่าไม่ ถ้าคุณเลือกทำสิ่งที่ไม่ใช่ ผลลัพธ์ก็คือ คุณจะมีแต่สร้างผลงานที่คุณภาพต่ำ ไม่ได้ก้าวหน้า และก็ทำให้คุณนั้นสูญเสียโฟกัสกับสิ่งที่คุณควรทำ ดังนั้นจงตอบปฏิเสธที่จะทำ จงสร้างนิสัยที่จะเป็นคนกล้าที่จะเลือก เลือกทำในสิ่งที่คุณสนใจ เลือกทำในสิ่งที่คุณนั้นมีพรสวรรค์ และสิ่งที่เหมาะกับคุณ ถ้าคุณรู้จักเลือกสิ่งที่จะทำอย่างฉลาด คุณจะพึ่ง คุณก็จะมีความรู้สึกทึ่งกับความสามารถอันสูงสุดในตัวคุณ ที่มันถูกแสดงออกมา และความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันก็จะเร็วกว่าที่คุณคาดคิด ในขณะที่คน ในขณะที่คนที่ล้มเหลว กลัวว่าถ้าพวกเขาไม่ทำ ถ้าพวกเขาไม่ทำทุกสิ่งที่พวกเขาทำได้ พวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จกลับกลัวว่า ถ้าพวกเขาทำทุกสิ่งที่ทำได้ พวกเขาจะล้มเหลวค่ะ นิสัยแห่งความล้มเหลวอย่างหนึ่งก็คือ การชอบหลีกเลี่ยงความยากค่ะ ก็อย่างเช่น อะไรที่ยากก็จะไม่ทำ หรืออะไรที่ต้องใช้แรง อะไรที่ต้องใช้เวลาใช้ความพยายาม หรือใช้ความอดทนมากหน่อย ก็จะไม่ทำ คนที่ชอบหลีกเลี่ยงความยากนี้นะคะ ก็จะมองหาแต่สิ่งที่ง่ายๆ อะไรที่ทำได้อย่างง่ายๆ เสร็จเร็วๆ ไม่ต้องเหนื่อย คือสิ่งที่คนเหล่านี้ชอบทำ แต่บางครั้ง แม้แต่สิ่งที่ง่าย มันก็ยังดูหนักเกินไปสำหรับคนที่ชอบหลีกเลี่ยงความยาก เพราะด้วยความที่พวกเขาเกียจคร้าน รักสบาย เคยชินกับการที่ไม่ต้องพยายาม และก็แทบหวังว่า จะไม่ต้องทำอะไรเลย แม้แต่สิ่งที่ง่ายที่สุด มันจึงกลายเป็นสิ่งที่เกินทนสำหรับพวกเขา คนที่มีนิสัยแบบนี้ก็คงรู้ตัวว่า ในที่สุดชีวิตตัวเองมันก็จะลงเอยที่ความล้มเหลวค่ะ หรือแม้ทุกวันนี้ชีวิตในแต่ละวันของตัวเอง ก็อาจจะมีความล้มเหลวเกิดขึ้นให้เห็นอยู่ทุกวัน เพราะในความเป็นจริงแล้วชีวิตของคนเราไม่ได้มีแต่สิ่งง่ายๆให้เราทำ เราทุกคนต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยาก การที่เราต้องตื่นแต่เช้าทุกวันมันก็คือสิ่งที่ยากใช่ไหม การที่เราต้องทำงานมันก็คือสิ่งที่ยากเหมือนกัน การที่เราต้องรับผิดชอบหน้าที่ ก็ยาก ยากอีกเหมือนกัน ต้องจัดการกับภาระมากมาย และก็ต่อสู้กับปัญหาต่างๆ มันก็คือสิ่งที่ยาก และการที่เราต้องใช้ชีวิต มันก็คือสิ่งที่ยากในตัวของมันเองนั่นแหละ ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่ยากในชีวิตนี้ไปได้ นอกจากว่า ไม่รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ได้ต้องการอะไร ไม่ได้อยากจะเป็นอะไร ไม่ต้องการได้อะไร ไม่อยากได้อะไรแล้ว ซึ่งมันก็คงไม่ต้องจำเป็นที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยาก แค่หนี และก็แค่หลีกเลี่ยงไปเรื่อยๆ ขอเพียงให้ตัวเองได้อยู่อย่างสบายๆ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายามทำอะไร และก็มีความสุขที่จะอยู่กับชีวิตที่ล้มเหลว แต่ถ้าคุณไม่ใช่หนึ่งในนั้น และไม่อยากที่จะมีชีวิตที่ล้มเหลว ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องตระหนักว่า นิสัยรักสบายของคุณจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นลงเอยยังไงในอีก ห้า ปี ในอีก สิบ ปีข้างหน้า และก็เริ่มต้นพยายามเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ ก่อนอื่นคุณจะต้องรู้ว่านิสัยชอบความง่ายของคุณนั้น เกิดจากความเกียจคร้าน ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องเริ่มขจัด คุณจะต้องเริ่มขจัดความเกียจคร้านออกไป และวิธีก็คือ จงเริ่มทำสิ่งที่ยาก ไม่มีข้ออ้าง และข้อปฏิเสธที่จะทำสิ่งที่ยาก มีแต่ความมุ่งมั่นที่จะทำ และก็ทำให้สำเร็จ เคล็ดลับในการทำสิ่งที่ยากให้สำเร็จนะคะ ก็คือการท้าทายตัวเองค่ะ จากที่คุณเคยชอบกระตุ้นให้ตัวเองนั้นยอมแพ้อะไรง่ายๆ ก็จง จงเปลี่ยนใหม่ค่ะ คุณจะต้องเปลี่ยนใหม่ คุณต้องกระตุ้นให้ตัวเองพยายาม พยายาม และก็พยายาม จงท้าทายตัวเองด้วยเป้าหมายที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าคุณก็ทำได้ คุณมีความสามารถ คุณมีความพยายาม และมีความอดทนมากกว่าที่คุณเคยมี คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่ชอบทำสิ่งง่ายๆ กลายเป็นคนที่ชอบทำสิ่งยากๆ และคุณสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ จำไว้นะคะว่า คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ทำแต่สิ่งที่ยาก และก็ท้าทาย พวกเขาชอบความยากและก็หลงใหลความท้าทาย เพราะมันคือสิ่งที่พัฒนาความสามารถ และก็ทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยกลัว ไม่เคยหลีกเลี่ยง หรือไม่แม้แต่จะผัดวันประกันพรุ่งที่จะทำสิ่งที่ยาก เพราะพวกเขารู้ว่า ยิ่งเราทำ เราก็ยิ่งได้ฝึกฝน เราทำมากเราก็ได้พัฒนามากขึ้น และก็มีชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้าได้ไกลกว่าคนอื่น เคล็ดลับในการพัฒนาตัวเองของคนที่ประสบความสำเร็จก็คือ การทำสิ่งที่ยาก พวกเขาหลีกเลี่ยงสิ่งที่ง่าย ที่จะทำให้พวกเขาล้มเหลว และก็มองหาสิ่งที่ยาก ที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ ดังนั้นนะคะ คุณเองก็ต้องสร้างนิสัยเหมือนกับพวกเขา จงกล้า และก็ลองทำสิ่งที่ยาก และก็ท้าทายมากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะเริ่มชอบ และก็หลงไหลมันเอง จงเสียสละความพยายามเพียงเล็กน้อยในวันนี้ เพื่อรางวัลแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะคะ และก็จงทำเพื่อความสำเร็จที่คุ้มค่าในชีวิตของคุณ เคล็ดลับในการพัฒนาตัวเองของคนที่ประสบความสำเร็จก็คือ การทำสิ่งที่ยาก พวกเขาหลีกเลี่ยงสิ่งที่ง่ายที่จะทำให้พวกเขาล้มเหลว และก็มองหาสิ่งที่ยากที่จะทำให้พวกเขานั้นประสบความสำเร็จ